ลือหึงผีหมดความอดทนส่งเดอะหมุนแลกตัวกาเบรียล มีรายงานเปิดเผยครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดฮะหมดความอดทนกับแอนโทนีปีกตัวหมุนแล้วและพร้อมจะส่งแอนโทนีแลกตัวกับกาเบรียลบาโบซ่าครับโดยมีรายงานจากเดอะมิเรอร์ครับสื่อดังของอังกฤษครับรายงานว่าปีศาจแดงฮะกำลังติดต่อกับสโมสรฟลาเมงโก้นะครับเพื่อดึงตัวดาวเตะที่ชื่อว่ากาเบรียลบาโบซ่าครับดาวยิงวัย ยี่สิบเจ็ด ปีมาเสริมความคมในแดนหน้านะฮะบาโบซ่าเล่นได้ทั้งกองหน้าแล้วก็มิดฟิลด์ตัวรุกรวมถึงริมเส้นก็พอเล่นได้นะครับแล้วก็เชื่อกันว่าฟลาเมงโก้ครับจะขอยืมตัวแอนโทนีครับเป็นการแลกเปลี่ยนซึ่งแมนยูเนี่ยก็แฮปปี้กับข้อเสนอนี้ฮะแอนโทนีนะครับย้ายจากบราซิลมาเล่นกับอาแจกแล้วก็ผลงานอาแจกเนี่ยก็ถือว่ากำลังเป็นดาวรุ่งที่น่าจับตามองครับแต่พอมาอยู่แมนยูเนี่ยเอาแต่หมุนตัวนะฮะแฟนแมนยูหลายคนก็เริ่มไม่ไหวแล้วครับแล้วก็ข่าวนี้เนี่ยน่าจะเป็นข่าวดีสำหรับแฟนผีหลายหลายคนนะครับแต่ว่าอีกหนึ่งปัจจัยหลักก็คือว่าเอซีมิลานครับก็ยังสนใจกาเบรียลเช่นเดียวกันดังนั้นนี่ก็เป็นคู่แข่งเลยครับว่าแมนยูหรือมิลานเนี่ยจะคว้าตัวดาวยิงคนนี้ไปนะครับซึ่งสัญญาของกาเบรียลกับฟลาเมงโก้นะครับก็จะหมดลงในปีหน้านะฮะแล้วก็คาดการณ์ว่าค่าตัวเนี่ยถ้าย้ายตอนปีใหม่นี้อาจจะค่าตัวเพียงแค่ ยี่สิบ ล้านปอนด์เพราะว่าสัญญาใกล้จะหมดนะครับซึ่งแมนยูก็ต้องการกำลังเสริมในเกมรุกเพราะว่าที่มีอยู่มันก็ฝากผีฝากไข้ไม่ค่อยได้นะฮะลาสมุทฮอยลุนก็เป็นกองหน้าตัวเป้าเพียงแค่คนเดียวครับแล้วก็อีกหนึ่งคนคือมาเซียลที่ก็ไม่ค่อยดีเลยดังนั้นเนี่ยการได้กาเบรียลบาโบซ่ามาที่เล่นได้หลากหลายตำแหน่งแต่ว่าเล่นกองหน้าตัวเป้าเนี่ยคมที่สุดเนี่ยก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งอาวุธสำคัญให้แมนยูมีโอกาสพาผลงานทีมให้ดีขึ้นกว่านี้ได้นะครับก็เดี๋ยวจะรอดูว่าดีลนี้จะเป็นจริงหรือไม่นะครับแล้วก็ดีลของแอนโทนีเนี่ยจะถูกยืมตัวกลับไปบราซิลหรือเปล่าเพราะถ้าเป็นจริงเนี่ยถือว่าเป็นกราฟที่กำลังตกเลยครับเพราะว่าจากอาแจกมาเนี่ยกราฟชีวิตกำลังพุ่งเป็นดาวรุ่งที่น่าจับตามองครับแต่พอมาอยู่แมนยูแล้วย้ายกลับไปบราซิลเนี่ยมันจะเป็นการถอยหลังลงคลองหรือเปล่าก็ต้องรอดูนะฮะอีกหนึ่งข่าวที่น่าสนใจก็คือว่าแมนยูมีแผนครับจะดึงเมสันกรีนวูดครับกลับมาร่วมทีมเช่นเดียวกันในเดือนมกราคมนะหลังจากที่กรีนวูดครับยืมตัวไปอยู่เกตาเฟ่และผลงานโอเคเลยครับความมั่นใจกลับมาแล้วยิงประตูได้ด้วยแมนยูเองก็มีแผนนะครับว่าถ้าแนวรุกเดือนมกราคมนี้เสริมใครไม่ได้เนี่ยก็มีโอกาสจะดึงกรีนวูดกลับมาเช่นเดียวกันแล้วก็ได้ข่าวว่าคนในสโมสรทั้งชายทั้งหญิงเนี่ยก็เริ่มจะให้อภัยแล้วก็เริ่มที่จะพร้อมให้โอกาสกรีนวูดอีกครั้งหนึ่งก็ต้องรอดูว่าสุดท้ายแล้วแมนยูจะเสริมแนวรุกอย่างไรกันบ้างนะครับถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้ด้วยพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ